วันนี้รถพร้อมนะคะ เราจะไปเที่ยวไหนกันคอยดูนะคะพี่ๆนี่ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันเด็กๆพร้อมนะคะ ของพร้อมทุกอย่างสายชาร์จโน่นนี่นั่น หมอคงหมอเขาเข่าเคิลทุกอย่าง เนี่ยค่ะพร้อมออกเดินทางข้างหน้าก็จะเป็นสายไฟเอาไปก่อนนะคะนี่ ชาร์จแบตของเรานะคะพี่ๆ
เน้นใส่ได้จริงแต่ว่าบ่ได้ระเบียบ
เอาไปก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าได้ใช้ไม่ได้ใช้นี่พัดลมเราก็มีโอเค ออกเดินทางได้จ้า แม่ออกเดินทางแล้วจ้า โอเค กับคนเดิมนะคะทุกคน ออกเดินทางกับเด็กๆ2คนนะคะ ผู้ใหญ่2วันนี้เราจะไปเที่ยวผาชะนะไดนะคะทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะไปถึงรอบบ่ายโมงน่าจะไม่ถึง อาจจะไปขึ้นรอบ4 โมงเย็นค่ะทุกคนเขามีอยู่ 3-4 รอบนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะพี่ๆนี่วิวระหว่างทางยังกำลังออกจากบ้านนะคะ ระยะทางประมาณ163 กิโลนะคะ แต่ว่าน่าจะไปถึงตรงผาชะนะไดเลย แต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ170เอ้ย150 กิโลนะคะพี่ๆตอนนี้อยู่กันทาลมเข้ามาอีกอย่างก่อนนี่คนละครึ่งกันเต็มเลยสแกนหา แหมไปค่ะ จอดเติมน้ำมันก่อนจ้าทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องไปกินกาแฟกันนะคะนี่เติมน้ำมันเต็มถังไปเลยค่ะพี่ๆ <laughs> เติม1,000กับเหลือแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยลงมาค่อยเติมใหม่ โอเคโอเค นี่วันนี้ทีมงานของเรานั่งหน้ากัน3คนนะคะ อีกข้างหลังอีก1คนนะคะโน่นนี่ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนคะ
ไม่รู้
<laughs> เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามไป บ๊ายบาย โอเค ยกโป้โอเค โอเค
ที่สองอัน
นี่ค่ะกำลังเดินทางออกจากอุบลนะคะ กับครอบครัววุ่นวายพายกระต่านะคะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป ตอนนี้จะไป พิบูลมังสาหารนะคะทุกคน มันจะไปเผชิญพิบูลมังสาหารแล้วก็ค่อยไปโขงเจียมนะคะพี่ๆ ปลายทางผาชะนะไดใช่ไหมอาจารย์ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามใช่ไหม
ใช่
โอเค
พี่เปา
โอเค เราก็เดินทางไปนะคะพี่ๆตอนนี้เราอยู่ พิบูลมังสาหารนะทุกคนอยู่แถวบิ๊กซีนะคะเดี๋ยวแวะมาซื้อของกระจิกกระจอกหน่อยๆก่อนนะคะพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยจะไปเดินทางกันไปต่อนะคะ โอเค เตรียมตัวแล้วค่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวดูเด็กก่อนพร้อมหรือยัง เด็กพร้อมหรือยัง โอเค ออกเดินทางออกเดินทาง ค่ะออกจากบิ๊กซีแล้วก็เดินทางกันต่อนะจ๊ะพี่ๆตอนนี้บ่ายโมง 28นะคะเนี่ยบ่ายโมง 28นะจ๊ะเดินทางกันต่อเลย อันนี้ทางไปแก่งสะพือนะคะพี่ๆข้ามแม่น้ำมูลน้ำเยอะมาก โอ้โหน้ำไหลแห้ง น้ำเกือบเต็มตลิ่งแล้วคอยดูรถด้วยค่ะ โอ
เก่งสะพือ้
แก่งสะพือพูดแก่งสะพือทั้งพี่มันตึกขาวๆอ่ะทุกคน โอเค ไปเรื่อยๆเลยจ้า
ดูแม่น้ำเถอะ
น้ำไหลเนาะ
เราจะไปเจอแม่น้ำที่ใหญ่กว่านี้อีกนะครับคุณ
เราจะไปเจออันนี้คือแม่น้ำมูลนะคะเราจะไปเจอแม่น้ำโขงกันนะคะทุกคน ค่ะเราต้องผ่านอันนี้ถนนหมายเลข222นะคะนี่ผ่านตรงเข้าขายคลองใหญ่ด้วยนะคะพี่ๆ
ก็มีราคา
ตรงไปเรื่อยๆนะคะ หิน โอ้หินใหญ่แห้งไหม นี่ค่ะทุกคนโขงเจียมเนาะ อำเภอโขงเจียมนะคะพี่ๆนี่มันมีหินใหญ่ ผาชนะไดอีก65กิโลนะคะพี่ๆโขงเจียมอีก10กิโลนะคะนี่ เดินทางกันต่อเลยจ้า ทางเลี้ยวแล้วจ้าทุกคนลัดป่าลัดดงมานะคะพี่ๆเนี่ย เดินทางไปกันต่ออีก59กิโลนะคะโอ้ยสมาไกลเทนอกบัดนี้เนาะ <laughs> มาตั้งแต่บ้านนะประมาณ 170กว่าโลอะทุกคน
ก็ถึงแล้ว เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
นะคะ
ใกล้แล้วเนี่ย
ฮะ
ใกล้แล้วเนี่ย
โอเคเดินทางไปกันต่อเลยค่ะ
แม่หนูยังอดทนได้
อีก47กิโลนะคะตอนนี้อยู่ที่บ่าย 2แล้วน่าจะถึงประมาณบ่าย 3นะคะทุกคน รอขึ้นประมาณ4 โมงเย็นนะคะ เดินทางกันต่อไปเลยจ้าไปเลยใช่ไหมคะ
ไปเลย ลูกมาป่ามาขี่ลูกมาไม่ได้หรอก
รถพ่อแรงนะ
แกไม่ได้
ได
ทุกคนก็มีหน่อ้ไม้ที่ใต้บะขาม แหม ตรงไปต่อจ้าโอ้ทุกคนพูน วิวดีมากต้องใช้เกียร์ต่ำนะคะทุกคนในเขตพื้นที่บ้านหนองโพเหนือเนี่ยใช้เขากำลังเฮ็ดทางนั่นแหละ
กำลังทาสี
ว้าวว้าวโอ้ทุกคนวิวสวยมาก โอ้ โห วิวสวยมากค่ะทุกคนแถวโขงเจียมนะคะพี่ๆนะ
สวย สวยอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าปลาหยา
แม่สวยมากเลย
โอเคค่ะเป็นปลาหยานะคะทุกคนพูนเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะพี่ๆนี่
นั่นไม่จะพลาดหินนะเลย โอ้โหเลย
นม อีกประมาณ23กิโลนะคะทุกคนลัดป่าลัดดงยังมาบ่รู้เลย <laughs> เดินทางกันต่อสลบไปแล้วหนึ่งค่ะทุกคนสลบไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ ไปเลยไปเลย อีก18กิโลนะจ๊ะใกล้แล้วใกล้แล้ว โดดดงไปนำทาง ไปกันต่อเลย <laughs> เนี่ยค่ะ ตอนนี้ถึงผาชนะไดนะคะ ทางขึ้นของผาชนะไดนะคะ พี่ๆนี่รถเราก็พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรานั่งรอก่อนนะคะ ประมาณ4 โมงนะคะ เราถึงจะ อันนี้นะนี่โอเค ลงมาลงมาดีๆลงมาดีๆ โอ้ลมดีมากเป่า ลมก็ดีเลยนะคะรถเราพร้อมมาก รถนอนเราพร้อมเลยนะคะ พี่ๆนี่โอเค เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเรามารอก่อนนะคะ
ไปล้างมือก่อนนะ
เดี๋ยว รอพ่อก่อนค่ะ ตอนนี้มาแวะกินข้าวก่อนนะคะ พี่ๆรอเวลาที่จะขึ้นนะคะ อันนี้ช่างก็ใส่ชุดอะไรไม่รู้
มันจะเกี่ยว
โอเคโอเคค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเก็บค่าบริการนะคะ แต่ว่ารอเวลาก่อนนะคะ นี่รถเราจอดอยู่ตรงนู้น กินข้าวนะจ๊ะ ป้า โอเค เนี่ยค่ะ เรามารอเวลาอีกประมาณ30นาทีนะคะ ถึงจะขึ้นไปนะคะ พี่ๆ มาเดินเล่นรอก่อนนะจ๊ะ นี่เราไปซื้อบัตรซื้อตั๋วนะทุกคน130นะคะ เด็ก2คนผู้ใหญ่1คนรถตู้1คันนะคะ เราพร้อมมาก
ไหน
เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปนะคะ พี่ๆแน่ ขึ้นไปเจอกันข้างบนนะคะ รถตู้ของเราพร้อมออกเดินทางแล้วจ้า พร้อมแล้วบอก <laughs> เปิดแอร์ข้างหลังเลยได้หน่อยปังงาง โอเคโอเค โอ้ย
เปิดให้เปิดที่แล้ว
โอเคโอเค
เปิดแต่ลูกกับ
ขึ้นไปแล้วค่ะพี่ๆผาชนะไดนะคะ ประมาณ10กว่าโลนะคะพี่ๆขึ้นไปแน่ เป็นครั้งแรกที่คุณปู่บัดดี้ขึ้นผาชนะไดแล้วก็เป็นครั้งแรกของหนูนะคะทุกคน ไป แสดงว่ามอเตอร์ไซค์ข้างหลังต้องโดนคันขาวแน่เลย <laughs> ไปไป มันมีภูเขาข้ามนะ วังข้างหน้าเป็นผานะคะทุกคนค่อยๆไปนะจ๊ะ คุณ ระวังทางหนามไหลวะเนาะ
เออ
เออค่อยๆค่อยๆเออเป็นหมองน้ำไหลแน่
น่าจะเป็น น้ำไหล
วิวดีมากค่ะพี่ๆนี่
เป็นไฟนะ
โอเค
ไม่หงหงอยู่พลาดเลย
โอ
โอ้หินสวยมาก้เลยเว้ย
ใครละมาเทิร์นหินไหวโอ้ติโต สวยมาก
โอ้หมดกำลังแล้วรถ
คุณปู่หมดกำลังนี่ข้างหลังมีรถมากมั้ยล่ะ มาคันมาอันปะ โอ้ทุกคน ทางโค้งแบบ ทางขึ้นโนนคุณปู่สู้ๆ
บายบาย สบายสบาย
ทุกคนเขามีวัดด้วยนะคะทุกคนดูทั้งผุน
เฮ้ยมีงัวด้วย
ระวังระวัง ถ้าจากมาปล่อยเหลี่ยงไง
งัวป่าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้เห็น วัดด้วยนะทุกคนพุทธอุทยานถ้ำปาฏิหาริย์ อยู่ทางนี้นะคะ อันนี้ก็ผาชนะได13 กิโลค่ะทุกคนอันนี้คือจุดพักรถ มาไปเลยไปเลย จะเป็นทางเลนเดียวนะทุกคนเลยจากวัดมาจะเป็นถนนเส้นเดียวนะคะพี่จะให้ทางขึ้นเป็นเวลาเท่านั้นนะคะพี่ตรงนี้เพราะว่าเขามีแค่เลนเดียวรถสวนไม่ได้นะคะพี่ๆโอ้วิวดีมากทุกคนลมโกกเนาะ
เออ
ลมดีมากแต่เราจอดตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนขากลับมาถึงจะจอดได้
โอ้ยหิ นสวยๆเยอะเลย
นี่วิวดีมากค่ะพี่ๆ
เนี่ยเข้าไปในนี้ได้เนี่ยเข้าไปจอดได้
เข้าไปจอดได้แต่ว่าเราต้องขึ้นไป
รถเราลงได้อยู่แล้ว
วิวดีมากเดี๋ยวมันทางลง มีทางให้ลงอยู่
ได้มันลงได้หมดอะรถเราอะมันสูง
ลงก็จะทางให้ดากก็สิเซิง ดากก็สิเติงอันนี้ไป วิวดีมากๆโอ้ยขึ้นโนน อ้าวคุณปู่สู้ๆ โอ้ย มีแผงโซลาร์เซลล์นำเฮ้าค่อยๆค่อยๆ อ้าวโค้ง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  โค้งโค้งอุ้ย ผุนมีวัดด้วยนะทุกคน โอ้วิวดีมากทุกคน โอ้ระวังด้วยนะคะขับรถค่อยๆไปค่อยๆมา นี่วิวดีมาก ไป คือเหตุผลที่เขาให้มาแค่ทางเดียวเพราะว่ามันชันมากทุกคนดูมันถนนมันชันมากค่อยโค้งเด้อ โค้งทางนี้ โค้งโค้งค่อย
เกียร์สอง
ค่อยค่อยๆอู้
หินสวยมากเลยหินตัวนี้
ระวังระวัง นี่ วิวดีมากทุกคนหินก็สวย ตอนนี้ทางพระอาทิตย์ตกนะคะพี่ๆอาทิตย์ขึ้นเราได้จะอ้อมมาตรงนี้ นี่เขาก็จะมีทานน้ำนะคะ ทานน้ำอยู่ตลอดทางเลย ชุดชุดชุด ไป
มองไหนมองสันหัว
มองสันหวกหน่อยทางคดเคี้ยวนะคะพี่ๆถ้ามาก็ขอให้คนที่เขาขับรถเก่งหน่อยนะคะพี่ ค่อยๆมานะคะขับมือใหม่ก็อย่าเพิ่งมาแล้วกัน แต่ว่าทางก็สะดวกค่ะไม่เป็นไรโอ้ย โค้งมันหักศอกเลยไป โอ้ยวิวดีแฮง บรรยากาศดีมาก อีก10 กิโลนะคะทุกคนยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> ขี่มาได้3 โล ไป ประมาณ9-8 โลเลยเนาะเข้ามาหรือจังไหนเพราะว่า18 กิโลขึ้นมา ไปไปไปเรื่อยๆจ้า ควายป่าด้วยควายน้อยด้วยโอ้โห คนมีควายป่าด้วย <laughs> เนี่ยค่ะทางดีมากนะคะพี่ๆเขาจะมีจุดให้จอดนะคะนี่ไปกันต่อเลยหินเต่าชมจันทร์ทุกคนนั่น นั่นเบิ้งแน่หนาตั้งนั่นเปล่า หินเต่าชมจันทร์แน่
การลงไปถ่ายข้างใน
หินเต่าชมจันทร์นะคะทุกคนจินตนาการว่าเป็นเต่านะคะนี่เบิ้งพระชมจันทร์อยู่ นี่นะคะ
มันเป็นน้ำแม่
อัญชันอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปพอแล้ว
แม่มีคนมา
นี่
ปิกนิกด้วยตรงนี้
หรอ นี่รถเราโอ
โอ้้
ยตอนนี้ตอนเรามานั่งด้วยกัน4 คนทั้งหมดนะคะทุกคน รถแน่นเอียดเลยฮะโอ้ขึ้นโนนมากทุกคน
เออเกียร์สามบ่ไหวเด้
โอ้
สามไหวบ่ไหวไหวบ่สาม
โอ้ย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  โอ้ยรถข่อย
ไหวบ่ สามไหวบ่
ระวังระวังระวังโอ
ไหวบ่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 
้ เอาเหนื่อยก็อันนี้เนอะ
ใส่เกียร์ ใช่แบบเร็ว
เออไม่วันนี้มันก็ไหลลงกันเนาะ โอ้ถึงเกียร์หนึ่งเลยเปล่า
โอ้ คุณปูกันโอ้
เป็นบาปรถ
โอ้
เออ
โหนี่
ก่อน
ถึงขนาดได้ขึ้นเกียร์หนึ่ง
มันเหมือนรูปตากระต่ายเล็ก
จุดจอดรถ โอ้ มันอ๋อเขามีหมองพักรถเป็นหมองเลยเนาะ
โอ้ย เออ
ระวังระวัง
ไปต่อวิวงามบ่วิวดีเนาะ
นี่หันเสา
นี่ไงหินสามเสาคือหินมีสามมันมีสี่เสาตัวนี้ คือว่าหินสามเสาคือมีสี่
นั่นต้นไหนงามไม่ต้นไหนน้อยนะเว้ย
เออ
บอกเป้าเขาไปเลยอยู่ฝนตกบ่เปียกแค่ไหน
เออ คือเป็ดนี่เว้ย วิวดีมากทุกคน
เป็นน้อยกับกา
เออมีน้ำไหลด้วยเนี่ยมีน้ำไหลตลอดทางเลยค่ะโอ้ยน้ำตกเล็ก
โอ้น้ำตกเล็ก
ไม่อยากเล่นนะ
โอ้ยคอยไปเล่นข้างหน้าคอยไปเล่นข้างหน้า
เออเขามีน้ำตกอยู่ด้านหน้า
รถเราเต็มเนาะทุกคนข้างหลังไม่มีที่นั่งตอนนี้เรานั่งด้วยกัน
ไม่มีคนอยากนั่งกัน
แล้วข้างหลังใช่เพราะว่าข้างหลังเนี่ย
เอาเป้าเปียกสุด
เล่นอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้น้ำเยอะเลย
น้ำตกไหลมาเต็มเลยหน่อยเนี่ยเต็มเลยไหมเนี่ย
อืม
นี่น้ำท่านี่กับแม่น้ำไหลคือกัน
โอ้ย
โอ้ยเป็นน้ำไหลเล็กอัญชัน
อยากเล่น
โอเคเดี๋ยวข้างหน้าเราถึงจะเล่นลูก
ค่อยกลับมาค่อยเล่น
แสดงว่าเป็นปลาตัวหนามเนาะ
เออปลาต้นน้ำแหมปลาต้นไหน
โอ้น้ำไหลมาเลยวู้
โอ้
เฮ้ยทำไมไม่มีเลย
เป้าขามเงี้ยวใส่น้ำเลย
ทุกคนระหว่างทางวิวดีมากนะคะพี่ๆอากาศเย็นนะคะ ลมนี่เย็นตลอดเลยอะค่ะแน่มีเด็กด้วยแน่เด็ก
รถ
โอ้นี่อันนี้น้ำเป้า
อัญชันอยู่ข้างหน้าเลยฮะ
ระวัง สัตว์ป่า
ระวังสัตว์ป่าด้วยนะทุกคนแน่
ปวด ตกใจหมด
โอเค
ปวดไปเอียแต่เป็นว่า
นี่น้ำเยอะแสดงว่าเป็นทางตกด้วยนี่ผ่านมาเนาะ
มาขอเล่นได้ไหม
โอ้ทุกคนล้างล้อหน่อยล้างล้อหน่อยโอ
อยาก้เล่นนะ
เดี๋ยวเราไปเล่นข้างหน้าค่ะ
โอ้เย็น
ไป
โอ้โคตรเย็นเลย
หนัก
ปัดแอร์
มันเป็นทางหนามมาไป แล้วอีก 2.5 กิโลนะคะพี่ๆไปกันยาวๆไปเลยจ้า
หนึ่ง สอง
อีก2 กิโลค่ะพี่ๆใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน นี่ เรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนนี่ลานกลางเต็นท์เดี๋ยวเราจะไปเสียค่าบริการแล้วก็จะไปหาจุดที่เราจะจอดนอนนะคะ พี่ๆนี่ เนี่ยใครอยากได้เขามีเต็นท์ให้เช่านะคะ ถ้าใครยังไม่มีที่นอน เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ตรงนี้เราก็ นี่เป็นที่จอดรถนะคะ เราสามารถจอดรถได้นะคะ แล้วแต่ใครจะจับจองหรือหนูจะไปหาจอดอยู่ตรงโน้นตรงร่มๆนะคะ พี่ๆ
เขาจะไปแต่เขาสิมุมใด
เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ พี่ๆมันมีหลายที่นะคะ พี่ๆ ไปกันเลยระวังนะพ่อยแต่ละทาง โอ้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 ค่อยๆ เนี่ยค่ะ เราถึงจุดแล้วนะคะ ทุกคนเราสามารถจอดได้นอนแล้วแต่เราจะนอนเลยนะคะ พี่ๆแถวนี้นะคะ เนี่ย พี่เขาก็จะมีเต็นท์มีอะไรมากางของเขานะคะ พี่ๆเด้อ นี่เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะเดินไปตามโน้นนะคะโน่นผาจะอยู่ทางด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวจอดรถก่อนเด้อ ลมดีมาก